อบจ.ปีละ 1,200 ล้าน ซึ่งเป็นงบพัฒนาเพียงประมาณ 500 ถึง
อืม
600 ล้านบาทตรงนี้ที่เราบอกว่าจะประกาศนโยบายเร่งด่วน
ครับ
ถ้าไปดูแล้วงบมันสามารถโยกมาพัฒนาที่บอกว่าจะทำเรื่องของน้ำประปาใสสะอาดในทุกอบต.ค่ะ
ครับ จริงๆต้องเรียนอย่างนี้ครับว่างบปี 68เนี่ยเขาทำกันเสร็จหมดแล้วนะครับผ่านสภาแล้วแต่ว่า เดี๋ยวเข้าไปเนี่ย เราจะไปดูนะครับซึ่งจริงๆงบพวกนี้มันสามารถปรับได้เปลี่ยนได้นะครับก็เดี๋ยวจะเข้าไปดู ผมตั้งใจจะทำประปาสะอาดให้เสร็จไปในงบปี 68นะครับเสร็จหมายถึงว่าไม่ได้เสร็จทั้งจังหวัดนะครับมันเสร็จเนี่ยหมายถึงว่าเสร็จตามความตั้งใจของเราคือทุกอบทหมายถึงว่าอบตเอยเทศบาลเอยเนี่ยนะครับเราจะพยายามให้ทุกแห่งเนี่ยมีน้ำประปาแบบนี้ให้พี่น้องประชาชนใช้นะครับ156แห่ง นะครับในเบื้องต้น
มันจะไม่ไปซ้ำกับการประปาส่วนภูมิภาคเลยครับ
อ๋อคนละอันเลยครับคนละเรื่องเลยนะครับประปาส่วนภูมิภาคที่พี่น้องประชาชนที่เขาลำบากเพราะเขา
นะ
มันน้ำของการประปาเนี่ยมันไม่ทั่วถึงมันไม่ไหลมันไม่พอแล้วก็บางที่ออกมามันก็จะ
ครับ
มันยังไม่มีคุณภาพเพียงพอ
อื
นะครับ
ม
อย่างที่บอกว่างบมีจำกัด เช่น งบปล่อยปลาปีละ 50 ล้านบาท เราอาจจะปรับลดหรืองดไปก่อน แล้วก็ในเรื่องของงานพืชสวนโลกที่บอกว่าอบจ.เองก็ไม่ได้เป็นเจ้าภาพโดยตรงตรงนี้ เราจะมีไปส่วนหนุนเสริมยังไง เช่นก่อนหน้านี้ก็มีการซื้อต้นทองอุไรสีแสดมาปลูกค่ะ
คือบางส่วนเนี่ย ในช่วงที่ยังไม่ได้มีการ เขาเรียกว่าตอนนั้นพืชสวนโลกเนี่ย มันยังไม่ได้จัดสรรงบประมาณลงมานะครับ ทางจังหวัดเนี่ยโดยท่านผู้ว่าเนี่ยอยากให้ทางอบจ.ช่วยนะครับทางอบจ.ก็สนับสนุนในเรื่องการปลูกต้นทองอุไรนะครับสมัยท่านนายกวิเชียรนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับอบจ.เนี่ยภารกิจของอบจ.เราสามารถอุดหนุนได้ทั้งจังหวัดทั้งอบท.ขนาดเล็กทั้งหมดในเรื่องของถนนที่พูดไปนะครับว่า อย่างถนนเนี่ย ปีหนึ่งอบจ.ทำสมมติว่า400 ล้านนะครับมันจะแบ่งเป็นก่อสร้างสัก200อีก200เนี่ยจะเป็น ไปอุดหนุนอบท.ต่างๆซึ่งมัน เขามีงบประมาณไม่เพียงพอเขาก็มาขอที่อบจ.เพราะฉะนั้นถนนมันจะไปแยกว่าของอบจ.ของถ้าไปแยกกันอย่างนั้นเนี่ย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดเล็กเนี่ยนะครับเขาจะไม่สามารถดำเนินการอะไรได้เลยเราก็ต้องเข้าไปช่วยเขาซึ่งในปีที่มันผ่านมาเนี่ยผมไปดูของท่านวิเชียรก็อุดหนุนไปยังอบท.ต่างๆครึ่งหนึ่งเลยนะครับ 100 กว่าล้านเลยนะครับ
ตอนนี้ของอุดรยังมีถนนที่อยู่ของ ไอ้ถนนอบจกับถนนของทางหลวงชนบทอยู่ใช่ไหมครับมีการถ่ายโอนอะไรกันหรือยังครับ
มีเขาถ่ายโอนมาเยอะแยะไปหมดนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถ่ายโอนมาที่อบจ.แต่งบประมาณไม่มี
อืม
นะครับเขาก็ใช้เราก็ต้องมาใช้งบของอบจ.ดำเนินการทั้งหมด
โอนมาแต่งานแต่เงินไม่โอน
โอนมาจากงานถูกครับถูก
เงินไม่ได้โอน
โอนถนนเป็นสายๆมาครับ
นะฮะแล้วบางเขาก็มีโอนขอคืนกลับมีไหมฮะ
ขอขึ้นกับผมไม่แน่ใจว่าที่ผ่านมามีหรือเปล่าเพราะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งตรงนั้นแล้วก็ไม่รู้ไม่มีเลย
ครับผม
ลองสมัครอยู่ในตำแหน่งตรงนั้นไม่มีเขาไม่ได้มาขอโอนคืนเลย
ครับผม ครับ
กับเรื่องที่ดีเบตก่อนหน้านี้ทั้งในเรื่องของยาเสพติดที่บอกว่าอบจสนับสนุนเครื่องตรวจสารเสพติดปีละ 50,000 ชุดนะคะแล้วก็มีเรื่อง
ครับ
ตรงนี้เราจะสนับสนุนยังไงที่บอกว่านายกอิงเองก็เอาจริงเอาจังกับเรื่องกับปราบปรามยาเสพติดค่ะ
คือเรื่อง อะไรที่เป็นนโยบายเดิมที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะทำต่อ
อืม
คืออบจเนี่ยเรื่องยาเสพติดเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ ภารกิจของอบจโดยตรงนะครับมันไม่มีอยู่แล้วเรื่องนี้แต่ว่าถามว่าเราต้องทำไหมในฐานะที่เป็นองค์กรปกครอง ส่วนท้องถิ่นที่ขนาดใหญ่ที่สุดเนี่ยเรามีงบประมาณเราก็สนับสนุนไปผมถามท่านวิเชียรว่าปีละ 50,000 ชุดพอไหมพอครับเพียงพอสำหรับทุกหน่วยงานเลยเพราะว่าหน่วยงานอื่นเขาก็มีงบประมาณของเขาที่เขาจัดซื้อไอ้อุปกรณ์ชุดนี้อยู่แล้วนะครับอันนี้เราไปเสริมให้กับทุกหน่วยงานมอบให้ท่านผู้ว่าผู้ว่าก็จะไปมอบให้สาธารณสุขเขามอบให้ตำรวจอย่างเงี้ยครับปีหนึ่ง 50,000 ชุดเพียงพออยู่แล้วทุกปี
ค่ะกับมติของสภาอบจที่จะถ่ายโอนรพสตทั้ง 46 แห่งตรงนี้โครงสร้างของอบจนี้เรามีการตั้งมีโครงสร้างที่แบบเลียนแบบมาจากทางสสจหรือยังคะเช่นอาจจะมีการจ้างแพทย์มาเป็นของสังกัดอบจโดยตรงค่ะ
ครับ เรื่องแพทย์เนี่ยผม สำหรับผมนะครับผมคิดว่าอบจจะไม่จ้างแพทย์มาอยู่ประจำทุกรพสตอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่ง <clears throat> ถ้าเขาต้องย้ายมาสังกัดอบจเนี่ยผมไม่คิดว่ามีนายแพทย์คนท่านใดอยากจะมาอยู่กับอบจเพราะว่าความก้าวหน้าในด้านวิชาการวิชาชีพของเขาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับสังกัดอบจกับสังกัดกระทรวงสาธารณสุขมันคนละเรื่อง เขาก็รู้ว่าอบจไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเรื่องสาธารณสุขเท่ากับกระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่เราจะทำให้ทุกรพสตก็คือ เครื่องมือแพทย์ที่มันไม่ต้องใช้แพทย์อยู่ประจำนะครับเครื่องมือแพทย์เดี๋ยวนี้บางอย่างเนี่ยเทคโนโลยีบางอย่างอย่างเราเห็นว่า
อืม
เวลาเราไปวัดความดันนะครับพี่น้องประชาชนไปวัดความดันเนี่ยพยาบาลเมื่อก่อนต้องเอาเครื่องที่มัน มาพันรอบแขนแล้วก็มาบีบให้มันวัดต้องมีคนมาทำให้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเดินขึ้นไปนั่งเครื่องเอามือสอดเข้าไปใน ที่เป็นรูกลมๆมันก็วัดให้เองนะครับและเดี๋ยวนี้เนี่ยเครื่องมือ ประเภทอย่างเงี้ยมันมีหลายอย่างที่ไม่ต้องเอาหมอมานั่งประจำอยู่เราสามารถเอา ไม่ต้องเป็นต้องพยาบาลด้วยเราสามารถใช้อสม.มาอบรมนะครับซึ่งมันก็จะตรงกับนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขเรื่องหนึ่งก็คือเพิ่มศักยภาพอสม.เอามาอบรมแล้วก็ให้เขามาดูแลเรื่องต่างๆเหล่านี้แล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนแทนได้นะครับเวลาเรารู้ว่าอย่างบางเรื่องเนี่ย ไอ้เครื่องมือแพทย์พวกนี้บางตัวมันทำได้ดีมากกว่านั้นอีกนะครับ เครื่องวัดออกซิเจนที่เราใช้วัดออกซิเจนในเลือดตอนโควิดเนี่ยเดี๋ยวนี้มันสามารถวัด เรื่องของ หลอดเลือดดูหลอดเลือดเราว่าหลอดเลือดเราเนี่ยที่อยู่ในร่างกายคนเราเนี่ย มีไขมันเกาะอยู่ปริมาณมากน้อยเท่าไหร่อย่างเงี้ยแค่มันหนีบที่ปลายนิ้วอย่างเงี้ย3 นาทีซึ่งผมไปลองทำมาผมอยากเอามาใช้อยากเอามาลองให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดอุดรได้ใช้ไอ้เครื่องมือพวกเนี้ยผมก็ไปลองทำมานะครับมันบอกได้เลยมัน3 นาทีมันก็จะขึ้นมาในจออย่างเงี้ยจอ iPad จอคอมพิวเตอร์เล็กๆเนี่ยมันก็จะบอกเลยว่าขึ้นรูปมาเลยว่าเส้นเลือดคนเรามีปริมาณไขมันเกาะอยู่มากน้อยเพียงใด เราเห็นเนี่ยสมมุติว่าประชาชนไปดูไปทำแล้วเห็นเขาก็สามารถเห็นว่าไขมันมันสูงเขาก็ไปขอยามากินควบคุมเรื่องอาหารอย่างเงี้ยมันบอกได้มากกว่านั้นคือมันสามารถบอกได้ว่าเส้นเลือดคนเราเนี่ยมีความแข็งแรงยืดหยุ่นดีมากน้อยเพียงใดนะครับเนี่ยประชาชนก็จะลดโอกาสในการที่จะเขาเสี่ยงในการเป็นสโตรกใช่ไหมครับเพราะว่าเส้นเลือดคนเรามันจะบอกแข็งแรงยืดหยุ่นดีมันก็จะไม่แตกง่ายอย่างเงี้ยนะครับถ้าพี่น้องประชาชนมีเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้ไปอยู่ตามรพสตเนี่ยมันจะลดความเสี่ยงของการที่จะเป็นโรคอะไรต่างๆได้หลายโรคนะครับแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆพวกเนี้ยนะครับมันเรามีหน้าที่ไปดูไปศึกษาหามาเพราะพี่น้องประชาชนคงไม่ไปศึกษาเองหามาเองถูกไหมครับก็ผมจะเอาเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้ครับเข้าไปที่รพสตทั้งตอนนี้โอนมา46แห่งก็จะทำให้ทั้ง46แห่งพวกนี้นะครับเขามีความพร้อมมีความเข้มแข็งที่จะดูแลพี่น้องประชาชนได้
ค่ะอีกด้าน
โดยไม่ต้องมีหมอครับหมอเอาไว้ปรึกษาหลังจากเจอแล้วว่าเรามีความเสี่ยงที่จะเป็นอะไรครับ
ด้านหนึ่งในเรื่องของการยกระดับเรื่องของคุณภาพทางการศึกษาโรงเรียนสังกัดอบจที่10แห่งที่บอกว่าเพิ่งถ่ายโอนไม่ว่าจะเป็นความเป็นเลิศทางด้านวิชาการหรือว่าด้านการกีฬาค่ะ
เรื่องการศึกษาเนี่ยผมต้องอย่างนี้ผมชื่นชมท่านนายกวิเชียรนะเรื่องนี้เพราะว่าผมไปดูโรงเรียนมาทั้ง10แห่ง ถ้าใครไปดูโรงเรียนของอบจจะเห็นว่าเรามีความทันสมัยนะครับเรามีความพร้อมเรื่องห้องเรียนเนี่ยดีมากนะครับห้องเรียนเนี่ยเชื่อไหมครับว่าโรงเรียนใหญ่ๆเนี่ยตอนเนี้ยในจังหวัดอุดรธานีขอ ให้อบจอุดหนุนงบประมาณเพื่อจะทำห้องเรียนเหมือนที่อบจมีเนี่ยนะครับ เราเนี่ยมีความพร้อมมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมมองว่าอบจยังขาดนะครับมันน่าจะ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของหลักสูตรการเรียนการสอนที่ทันสมัยนะครับที่สอดคล้องแล้วก็ เหมาะสมที่จะทำให้เด็กๆเนี่ย มี หลักสูตรการเรียนการสอนที่สามารถทำให้เขาเรียนแล้ว มีคุณภาพเวลาไปสอบมีตัวชี้วัดอย่างเช่นว่าผมมีวาระ4ปีนะครับ เด็กที่เรียนอยู่โรงเรียนในสังกัดอบจในชั้นมัธยมปลายเนี่ย3ปี4ปีเขาจะสอบเข้ามหาลัยหรือสอบต่อในสายอาชีพเนี่ยเราจะทำให้เห็นเลยว่าใน4ปีข้างหน้าเนี่ยจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่เด็กเหล่านี้ สอบติดมหาวิทยาลัยได้คณะอะไรมหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำอย่างเงี้ยเราก็จะทำให้มีตัวชี้วัดที่ชัดเจนนะครับซึ่งเรื่องนี้จริงๆเราสามารถไปทำ MOU กับ โรงเรียนดังๆมหาวิทยาลัยดังๆนะครับอย่างเช่นอบจเขาทำ MOU กับราชภัฏสวนสุนันทาเอาราชภัฏสวนสุนันทามาเปิดอยู่ที่สำเภาอย่างเงี้ยต่างๆเหล่านี้เรื่องการศึกษาเราสามารถไปทำ MOU กับโรงเรียนต่างๆหรือมหาวิทยาลัยต่างๆอย่างเงี้ยทำได้นะครับ
ในด้านโรงเรียนกีฬาที่ว่าจะมีการพัฒนาให้เป็นเต็มรูปแบบเลยเนี่ยตอนนี้ได้วางโครงสร้างยังไงบ้างฮะ
โรงเรียนกีฬาตอนนี้เพิ่งรับโอนมา คือยังไม่มีโรงเรียนกีฬาแต่เราจะทำนะครับที่รับโอนมาใหม่ที่ นิคม นิคมสงเคราะห์ตำบลนิคมสงเคราะห์นิคม เขาเรียกอะไรนิคมสร้างตนเองเชียงพินนะครับ เราจะเอาโรงเรียนแห่งเนี้ยนะครับซึ่งมันอยู่อำเภอเมืองและมันอยู่ไม่ไกล จะเอามาทำเป็นโรงเรียนกีฬานะครับตรงนี้ก็คงต้องใช้งบประมาณ ในการลงไปทำอะไรอีกหลายอย่างแต่ว่าเนื่องจากว่าอย่างที่เรียนว่าปี 68เนี่ยงบประมาณเขาทำเสร็จแล้วนะครับในช่วงที่ผ่านมาซึ่งผมยังไม่ได้รับเลือกตั้งเราก็ต้องเข้าไปดูไปเปลี่ยนแปลงงบประมาณบางส่วนถ้าเราจะทำโรงเรียนกีฬาเริ่มต้นภายในปีหน้าเนี่ยเราต้องไปหางบประมาณเข้ามาทำครับ แต่ตั้งใจจะทำจะเริ่มต้นครับทุกนโยบายที่พูดไปเนี่ยนะครับแล้วก็มันไม่ได้ใช้เงินมากเนี่ยแต่นโยบายซึ่งถ้าบางอย่างขาดนะครับอบจ.ก็ ขอเงินอุดหนุนได้เงินอุดหนุนเฉพาะกิจอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ขอไปนะครับ
ครับ
เข้าไปแล้วนโยบายแรกจะทำอะไรครับ
จะทำเรื่องน้ำนะครับจะทำเรื่องน้ำก่อน
พี่ป๊อบชี้แจงในเรื่องของที่คนอาจจะยังสงสัยที่อดีตนายกวิเชียรบอกว่าเงินจ่ายขาดสะสม 80 ล้านบาทที่มันติดลบแต่ว่าตอนนี้หามาได้ 20 ล้านบาทค่ะ
ครับ
ว่ามันเป็นเงินคนละก้อนกับงบประมาณรายจ่ายใช่ไหมคะที่สะสมที่
มันคือเงินสะสมก้อนเนี่ยจริงๆชื่อมันเขาเรียกว่าเงินสะสมใช่ไหมครับคนก็เข้าใจว่าคือเงินสะสมแต่จริงๆถ้าจะพูด ให้เข้าใจเนี่ยมันคือสินทรัพย์มันไม่ใช่เงินสะสมเพราะว่าถ้าเงินคือ เงินสด ถูกไหมครับหรือเงินที่อบจ.มีอยู่แต่ตัวเนี้ยเขาคือ 1,500 ล้านเนี่ยมันเป็นอาคารมันเป็นรถเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆของอบจ.นะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาเอาไปพูดกันบนเวทีเนี่ยมันคนละเรื่องเขาบอกว่าเราใช้จ่ายเงินสะสมเนี่ย 1,500 ล้านหมดภายใน2เดือน นะครับอธิบายยังไงก็เหมือนคนไม่อยากจะเข้าใจ ทั้งที่ถ้าพูดในชัดๆเนี่ยอันนี้คือสินทรัพย์อบจ.ว่างั้นเถอะทรัพย์สินของอบจ.นะครับ 1,500 ล้านนี้ไม่สามารถนำมาใช้ได้เลยมันคนละตัวกันนะครับ
การปราศัยที่ผ่านมาพี่ป๊อปอย่างที่บอกมันมีการโจมตีเนาะ
เอาชัดๆครับ ครับ
แล้วก็ดึงครอบครัวเข้ามาเกี่ยวอะไรเงี้ยเห็นบอกว่าเราเองก็มีการแจ้งความ
ครับ
เรื่องนี้เป็นไงบ้างพี่
ก็แจ้งความไปแล้วครับแล้วก็ ทุกอย่างเรื่องนี้มันเป็นเรื่องยาเสพติด มันเป็นเรื่องร้ายแรง นะครับถ้า มีคนใดเข้าไปเกี่ยวหรือยุ่งเกี่ยวข้องเกี่ยวเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ากระบวนการทางกฎหมายก็ต้องดำเนินการกับคนคนนั้นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมแจ้งความไปเรื่องนี้เนี่ยก็ให้พิสูจน์กันในขั้นตอนของกระบวนการทางกฎหมายนะครับผมยินดีให้ ตรวจสอบ นะครับแล้วก็พิสูจน์เรื่องนี้กันให้ชัดเจนไปเลย
ไม่ใช่ว่าได้เป็นนายกแล้วหยุดแค่นี้ให้ปล่อยเลยใช่ไหม
ไม่หยุดครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องร้ายแรงนะครับเรื่องสำคัญมันผมต้องปกป้องชื่อเสียงของครอบครัวปกป้องภรรยาปกป้องลูกๆคือมันเกี่ยวข้องไปหมดนะครับวันนี้ถ้าผมพูดให้แย่ๆเนี่ยวันนี้ เขาเอาไปออกกันสื่อเอาไปออกกันทุกวันตอนเช้าไปพูดเรื่องนี้ไปพูดเหมือนจะจงใจจะให้ผมดูเป็นพ่อค้ายาเสพติดไปแล้วอ่ะ พูดแบบวันนี้ยังดี ผ่านมาได้ถูกไหมครับ วันนี้เขาพยายามจะทำให้ครอบครัวผมให้ผมดูเป็นไอ้พวกค้ายาไปแล้วนะครับซึ่งมันร้ายแรงใครรับได้บ้างอะถ้าบอกพวกคุณค้ายาโกรธไหม ใช่ไหมครับเข้าใจมีคนถามผมเข้าใจหรือยังไอ้คำว่าโดนยัดยา
<laughs> ครับผม
โอเคครับ
ก็คือมีการก็ดำเนินคดีกับใครบ้างครับพี่
คุณชัยธวัฒน์คนเดียวครับ แต่ฟ้องไปหลายเวทีนะครับ
อืมครับ
ผ่านกรรมผ่านวาระ
ครับ
โอเคท่านขอบคุณมากครับท่าน
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับครับ